ยกครับ ยังไงฮะ ถูกหมดไหมฮะ โอเค ถูกหมด อยู่รอดปลอดภัยทุกท่านนะครับ ต่อไปครับ กระดาษใครใกล้หมดนะฮะ ขอสำรองไว้อย่างน้อยสักสามแผ่นที่หน้าตักนะ ปากกาใครไม่ใช่ก็ ฮะ เอาใหม่นะครับ อย่าส่องกระดาษเขานะตัวเอง ส่องหน้าได้นะ โอเค the word is คำที่ ยี่สิบเก้า นะครับ amplify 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 ยกครับ A M P L I F Y อุ้ย เมื่อกี้หนูเกินไปคำหนึ่งลูกเอ้ยนะฮะ ถ้า A M P L I F Y นะครับ หนูถูกไม่ใช่เหรอลูกหนูหนูผิดปะ อ๋อ โอเค นะครับ คือทำให้เสียงดังขึ้นนั่นเองนะครับ make louder นะครับ amplify ถ้าเกิด B D amplified นะครับ โอเค สามหยิบหนึ่งนะฮะ ขอยากนิดนึงแล้วกันนะครับ ทำจนแทบจะขยับเนื้อขยับตัวกันไม่ได้เลยทีเดียว ก็ขอที่คำที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กับคำว่า paralysis ผมออกเสียงถูกไหมอาจารย์ paralysis ได้ไหมโอเค paralysis คือต้อง ถูกหนึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าผิดหมดสามคนก็เอาใหม่ paralysis paralysis พร้อมแล้ว ยกครับ เฮ้ย ถูกหนึ่งคนปะ โอเค ของน้องคือ Fantastic Five คนสุดท้ายครับ ส่วนน้องผู้ชายสองคน ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ ไม่เป็นไร โอเค น้องผู้หญิงอยู่กับที่ น้องผู้ชายลงมาอีกสี่ท่านที่เหลือ ขึ้นเวทีเลย วู้
ถ้างั้นเริ่มครับคำแรกครับ
Commercial, commercial.
ถ้าพร้อมแล้วยกครับ เห็นด้านหลังไหมครับ
Do you need them to stand up?
น้องคนที่สะกดผิดเชิญเชิญลงมารอเพื่อนๆอยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับ
For the next one, tabloid, tabloid.
ครับตอนนี้มีผิดทั้งหมดอยู่ ห้าคนนะครับ น้องสี่คน ที่ห้าคนนี้นั่งครับ แล้วคนที่เขียนถูกลุกขึ้นยืนแทนละกันนะครับ สี่คนนี้คือหนึ่งในห้าคนสุดท้ายของแชมป์ ประจำภาคเหนือตอนบนครับ เดี๋ยวรบกวนทีมงานพาน้องๆลงไปเตรียมตัวอยู่ข้างล่างก่อนเลยละกันสี่คนนี้ครับ
The fourth of you automatically be in the top five. Okay, for the next one. Appearance. Appearance.
The word is appearance. Appearance.
Please show your answer. The next word is intermediate. Um, excuse me, intermediate. Intermediate.
The word is intermediate. Intermediate.
โอเค ตอนนี้ได้หนึ่งคนที่ถูกนะครับ
Okay.
ลุกขึ้นยืนเลยครับ อีกสองคนที่เหลือไปนั่งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม โอเค
Congratulations.
แล้วเราขอเชิญห้าคนที่เป็น ตัวแทนเป็นแชมป์นะครับ ที่จะค้นหาแชมป์ของประจำภาคเหนือขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
และแล้วเราได้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ห้า คนแล้ว หรือเรียกว่า Fantastic Five นั่นเองครับ แต่ยังไม่จบนั้น น้องๆ ห้า คนนี้จะต้องแข่งขันกันเพื่อหาแชมป์ประจำจังหวัดทั้งสองคน โดยในรอบ last minute กติกาก็คือผู้เข้าแข่งขันจะต้องสะกดคำศัพท์ให้ถูกต้องและเร็วที่สุดในเวลา หกสิบ วินาที จะเป็นอย่างนั้นเราไปติดตามชมกันครับ
น้องๆทุกคนเนี่ยจะได้ทวนใน list คำเดียวกันพี่เต้จะทดสอบทดลองไมค์ทดลองอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็ทุกคนจะมีหกสิบวินาทีเท่ากัน นะครับรับประกันได้พี่เต้ไม่มี favor ใครนะฮะ รักทุกคนเท่ากันหมด น้องสำลักเลยครับ <laughs> นะครับโอเคไม่มีคำถามนะ โอเคลำดับที่สอง สาม สี่ ห้าเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมธรรมชนเหลืองชัยเจริญ จากโรงเรียนนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคธรรมชนครับ หกสิบ วินาทีนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อม ไป debate
D E B A T E
biscuit
B U S C U I T
society
S O C I E T Y
measure
M E A S U R E
seagull
Pass
countdown
C O U N T D O W N
sprout
S P O U S E
disturbance
D I S T U B U T E
admit
A D M I T
rebellion
Again please.
rebellion
Pass.
graduate
Pass.
extinction
E X T I N C T I O N
beautician
Uh, again please.
beautician
Pass.
destroy
D E S T R O Y
funeral
F U N E R A L
engagement
E N G A G E M E N T
location
L O C A T I O N
damage
D A M A G E
addiction
A D D I C T I O N
represent
R E P R E S E N T
innocent
I N N O C E N T ผมเป็นคนแรกก็จริง ๆ แล้วผมขอไว้อันดับห้าครับ แต่ว่าได้อันดับหนึ่งครับ ก็อยากให้อีกสี่คนสะกดคำได้ดีๆนะครับ มีสมาธิ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนสิริจิรวัฒน์ค่ะ มาจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ความรู้สึกที่ได้ติดรอบห้าคนสุดท้ายนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะวันนี้ใจสั่นไม่หยุดเลย เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
น้องออนซิรินะครับจากเฉลิมขวัญสตรีเลขที่สองเจ็ดสี่นะครับหกสิบวินาทีหนูพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วไป debate
D E B A T E
biscuit
Pass.
society
S O C I E T T Y
measure
M E A T sorry M E A S U R E
seagull
Pass.
countdown
C O N C O U C O U N T D O W N
Sprout
S P O U S E
disturbance
Pass.
admit
A A D M I T
rebellion
R E B E L I O N
graduate
Pass.
beautician
Pass.
destroy
D E S T R O Y
funeral
F U N E
funeral
R R A L
engagement
E E N G E N G A G E M E N T.
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณชาถันกุมมานะคะ จากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพิษณุโลกค่ะ สำหรับการแข่งขันรอบต่อไปนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
น้องนัชชาจากเฉลิมขวัญสตรีครับ พร้อมนะ โอเคหกสิบวินาทีนะคะ พร้อมแล้ว ไป debate.
D E B A T E.
Biscuit.
B I S C U I T.
Society.
C O C I E T S O C I E T Y.
Measure.
M E S U R E.
Seagull.
S E G U A L.
Countdown.
C O U N T D O W N.
Sprout.
Pass.
Disturbance.
Pass.
Admit.
Pass.
Rebellion.
R E B I A L L A N T.
Graduate.
G R A D U A T E.
Extinction.
E X I N C T I O N.
Beautician.
Again, please.
Beautician.
D U T R I O N.
Destroy.
D E S T R O Y.
Funeral.
F E N E R A L.
Engagement.
E N G A G E M E N T.
โอเค เมื่อกี้ไปถึงคำที่คำที่สิบหกนะครับ ขอบคุณค่ะ น้องนัชชาเดี๋ยวเอ่อฐานกุมมานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมวุฒิพัฒน์นพรัตน์โรงเรียนนครสวรรค์วันนี้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
อ่ะเชิญครับน้องวุฒิพัฒน์จากโรงเรียนนครสวรรค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วไป debate.
D E B A T E.
Biscuit.
B I S C U I T.
Society.
S O C I E T Y.
Measure.
Pass.
Seagull.
S E A G U L L.
Countdown.
C O U N T D O W N.
Sprout.
Pass.
Disturbance.
Pass.
Admit.
A D M I T.
Rebellion.
Pass.
Graduate. Graduate.
Pass.
Extinction.
E X T I N C T I O N.
Beautician.
N E U T R I T I O N.
Destroy.
D E S T R O Y.
Funeral.
Pass.
Engagement.
E N G A G E M E N T.
โอเค เยี่ยมมากครับ
ผมณดนัยเถื่อนนาจากจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนนครสวรรค์ครับ ช่วยส่งแรงใจมาให้ผมด้วยนะครับ
ครับโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้านในจากโรงเรียนนครสวรรค์ครับ พร้อมแล้ว ไป debate.
D E B A T E.
Biscuit.
B I S K I T.
Society.
S S O C I E T Y.
Measure.
M M E A S U R E.
Seagull.
S E S E G A L.
Countdown.
C U T D O W N.
Sprout.
S P O U S E.
Disturbance.
Pass.
Admit.
A D M I T.
Rebellion.
R E B E L L I A N T.
Graduate.
G R A D U A T E.
Extinction.
E X T I N C T.
Beautician.
Pass.
Destroy.
D E S T R O Y.
Funeral.
Pass.
Engagement.
E N G A G E M E N T.
Location.
L O C A T I O N.
Damage.
D A M A G E.
Addiction.
A D D I C T I O N.
Represent.
R E P R E C E R E P R E S E N T.
วันนี้ไปถึงคำที่ ยี่สิบ นะครับ ไปถึงคำที่ ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวขอกรรมการทวนนิดหนึ่งนะครับ
Ready when you are, you have sixty seconds.
Yes.
Go. Shelter. Shelter.
Pass.
Average. Average.
A V E R A G E.
Ordinary.
O R D I N A R Y.
Kidney.
K I D N E Y.
Solution.
S O L U T I O N.
Instant.
I N S T A N T.
Emerald.
Pass.
Violent.
V I O L E N T.
Appeal.
A P E A L.
Minister.
M I N I S T E R.
Cologne.
Pass.
Slavery.
S L A V E R Y.
Industry.
I N D U S T R Y.
Approach.
A P P R O A C H.
Grief.
Pass.
Motivation.
M O T I V A T I O N.
Well done.
Thank you.
So how do you feel?
Very excited.
Are you nervous too?
Yes.
And are you ready?
Okay.
โอเคนะครับ ถ้าจะมีเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเวลาหมดจะมีเสียงกระดิ่งดังขึ้น ดังนี้นะครับ โอเค คำสุดท้ายถ้าน้อง ถ้ากระดิ่งดังขึ้นน้องยังพูดได้อยู่ต่อนะครับ หนึ่งคำ คำไหนไม่ได้บอก pass นะครับผม ฟังคำศัพท์จากบ๊อบบี้ให้ดีๆ แล้วก็พูดทีละคำ
Starts now.